สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจันทร์
สวัสดีค่ะครูติ๋ว
ค่ะวันนี้เป็นวันดีนะคะ คุณจันทร์ได้เสียสละเวลานะคะ มาแชร์ประสบการณ์วิชามโนสัมผัส ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง โดยมีอาจารย์เบิ้มเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะให้แชร์ประสบการณ์นิดนึง ก่อนหน้านี้ ปัจจุบันนี้หลังจากที่ฝึกไปแล้วเป็นยังไง ช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้น่ะ เรารู้แหละว่าการทำบุญน่ะมันก็คือเรื่องดีใช่ไหมคะ เวลาแม่ไปวัด อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ซึมซับเหมือนที่พาแชร์ก่อนหน้านี้ เราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวอาจารย์ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมหรือไปฝึก คำว่าฝึกจิตอะที่ไหน
ค่ะ
ครั้งนี้ ที่วิชามโนสัมผัสเนี่ยก็คือเป็นการแนะนำอย่างพี่ป๊อกอย่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะก็เลยได้รู้วิชามโนสัมผัส
ค่ะ
ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนี่แหละค่ะ ปกติตัวอาจารย์เป็นคน จิตแข็งหยาบกระด้างพูดไม่ค่อยเพราะหรอกค่ะ
ค่ะ
เป็นคนเหมือนนิสัยผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่า กำเทียน เทียนเหลืองเทียนขาว ถามว่าที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะกุศโลบายในการฝึกจิตนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าอาจารย์ขยันไหมไม่
ค่ะ
แต่ว่าทำ ไม่ขยันค่ะ แต่ว่าทำ ถามว่าทำเพื่อใคร ก็ทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละ แล้วเกิดมาเนี่ยยังไงตัวเราก็ต้องตายถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะ ตายแล้วไปไหนอย่างที่อาจารย์บอกว่า เวลาที่ ฝึกไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันรู้ไหมว่ามันเป็นโต๊ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างยกประเด็นขึ้นมาว่า ตอนที่เราเกิดมาเนี่ย เรามีชื่อติดตัวเรามาเลยไหม
ค่ะ
ก็ ถามว่า ตอบไอสิ่งที่เธอถูกรู้ถูกสอนเนี่ยก็คือคืนไปให้หมด
ค่ะ
แล้วเธอเป็นใคร อะไรแบบนี้ค่ะมันก็คือ จะตอบเลยก็ไม่ได้เพราะว่าสิ่งสมมติตรงนั้นก็คือก็ต้องคืน ครูบาอาจารย์ไปหรือว่าคืนไปให้หมดสิ่งที่ตอนที่เราเกิดมาเนี่ยเราเป็นใครอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่พอได้มาฝึก กำเทียนครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยค่ะวิชามโนสัมผัสเนี่ย จากที่ตัวอาจารย์เป็นคน เนี่ย จิตแข็งจิตหยาบกระด้างพูดไม่เพราะ จริงๆถามว่ากาลเทศะเราก็รู้แหละค่ะแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบว่า ยอม เรียกว่าอะไรคะ จากที่เป็นคนแบบนั้นอะที่ไม่เป็นคนไม่ยอมคนอะ ก็ ถามว่าสิ่งตรงเนี้ยทำให้เรา เขาเรียกว่าคะ รู้กับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ จากที่เป็นคนที่อย่างนั้นอะ แล้วก็เรื่องแผ่เมตตาเรื่องอะไรที่มันเป็นเครื่องรู้อะ
ค่ะ
แต่ก่อนเราถามว่าเราใช้ชีวิตก็คือ ใช้ชีวิตไปวันๆใช่ไหมคะโดยที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรจุดหมายปลายทางหรือว่า สิ่งที่เราจะเป็น ครูบาอาจารย์ที่จะมานำทางให้เราอะไอ้เรื่องแผ่เมตตาเรื่องอะไรแบบตัวเราก็มันไม่เคยแต่พอวิชามโนสัมผัสที่เราได้มาสัมผัสได้มารู้เนี่ย ก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นอะดวงจิตอะก็คือกายเรามันก็คือตายใช่ไหมคะแต่ว่าดวงจิตเรามันก็คือไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วตอนนี้อารมณ์เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งที่เราได้รับกระทบมาในด้านอาชีพการงานก็ดีหรือว่าคนที่มาติดต่อก็ดี
มันไม่ได้ง่ายนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ม้า มันก็ยังต้องการถูกฝึกถูกไหมคะแต่ถ้าจิตเราไม่เคยถูกฝึกเลยอย่างเงี้ยมันก็ยังแข็งยังหยาบยังกระด้างอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงล่ะให้ตัวเรา ได้ซอฟลงได้รู้จักกับว่าคำว่าเมตตาคำว่า ไอ้จริงๆธรรมชาติจิตเดิมแท้เนี่ยก็มีทุกคนใช่ไหมคะแต่ว่าจะทำยังไงให้ตัวเรา
ค่ะ
ไม่โกรธ ไม่ขี้โมโหอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะบอกคนที่มาฝึกวิชานี้ ว่าเริ่มต้นยังไงดีอย่าท้อ เรามีแนวทางที่จะ
เป็นไปไม่ได้ที่คนจะไม่ท้อ
แนะนำไหม ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำแล้วเพื่อใครล่ะเพื่อตัวเรา
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เมตตาตรงนั้นก็คือจะช่วยให้จิตที่เราเป็นแบบเนี้ยที่เราไม่เคยอยากจะละอยากจะวางอะไรง่ายๆเนี่ยก็จะช่วยได้อะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณจันนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ